สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้พุธที่ แปด ธันวาคม ฟุตบอลยังมีให้ได้ติดตามกันนะครับ เป็นฟุตบอลถ้วยยุโรป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายมี แปด คู่จาก สี่ กลุ่มนะครับ คู่ตีสามสองทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปเจอกันบาเยิร์นมิวนิกเจอกับบาร์เซโลนาแต่ว่า สถานการณ์เวลานี้บาเยิร์นชนะรวดมา ห้า นัด ผ่านเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้ว ขณะที่ บาร์เซโลนาเองต้องดิ้นรนเพื่อการเข้ารอบน็อกเอาท์นะครับ มีโอกาสทีเดียวที่ปีนี้บาร์ซ่าจะร่วงลงไปเล่นในถ้วยยูโรปาลีกซึ่ง ถือว่าเกิดขึ้นได้ยากแล้วก็ไม่เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ เจอกันนัดแรกเป็นบาเยิร์นบุกไปเอาชนะ สามต่อศูนย์ เลยนะครับ เป็นชัยชนะที่ขาดลอยในการเป็นทีมเยือน บาเยิร์นมี สิบห้า บาร์ซ่ามี เจ็ด คะแนน แต่ว่าที่ตามมาคือเบนฟิก้า ห้า คะแนน ถ้าเบนฟิก้าชนะดินาโมเคียฟได้จะมี แปด แล้วบาร์ซ่าแพ้หรือเสมอนะครับ ถ้าแพ้นี่คือตกรอบเลย เจ็ด คะแนนเท่าเดิมเสมอมี แปด แต้ม แต่ว่าผลที่เจอกับเบนฟิก้าของบาร์ซ่าเป็นรองนะครับ ดังนั้นบาร์ซ่าต้องชนะครับเสมอตกรอบ แพ้นั้นแน่นอนตกรอบเบนฟิก้าดูแล้วไม่น่าจะผิดพลาดในการเจอกับดินาโมเคียฟ ก็ผลงานของ บาเยิร์นใน ห้า นัดหลังสุดมีสะดุดแพ้เอาส์บวกในบุนเดสลีกา นัดเดียวนะครับ ที่เหลือก็ชนะคู่แข่ง โดยตลอดนะครับ ขณะที่บาร์เซโลนา ฟอร์มยังติดติดขัดขัดเพราะว่าผู้เล่นบาดเจ็บไม่พร้อม ไม่ลงตัวไม่ครบทีม นัดล่าสุดนี้ก็แพ้ เรอัลเบติสในการเล่นเป็นเจ้าถิ่นด้วยนะครับ แพ้แบบพลิกล็อกเลย ใน ยู ซี แอล ก็เสมอกับเบนฟิก้า ก่อนหน้านั้นก็แพ้เบนฟิก้าทำให้ ถ้าคะแนนเท่ากันนี่จะเป็นรองเบนฟิก้าทันทีนะครับ เมื่อมองดู ภาพรวมดูแล้วบาเยิร์นผู้เล่นพร้อมกว่า นะครับ อาจจะทำสถิติชนะรวด หก นัดเหมือนกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ก็เป็นได้นะครับ มองไปที่บาเยิร์นไม่แพ้ครับเล่นในถิ่น แม้ว่าจะไม่มีคนดูที่เยอรมันไม่มีคนดูแล้วนะครับ แต่ว่า ผู้เล่น สอดประสาน ลงตัว ขณะที่บาร์ซ่ายังติดติดขัดขัดแล้วต้องชนะด้วยนะครับ วันนี้ถ้าเร่งตั้งแต่เริ่มเกมก็อาจจะมีความผิดพลาดได้ มองไปที่บาเยิร์นไม่แพ้ครับ และถ้าเลือกทีมชนะยังมองไปที่บาเยิร์นมิวนิก ส่งบาร์ซ่าลงไปเล่นถ้วย ยูโรปาลีกแต่ว่าถ้าผลออกมาเหมือนกันอีกคู่หนึ่งคือเบนฟิก้ากับดินาโมเคียฟบาร์ซ่าก็รอดตัวไป